น้อยหญิงสาวที่ทำงานในสถานบันเทิงคอยบริการชายหนุ่มที่มาท่องเที่ยวราตรีด้วยความสะสวยและเป็นคนช่างพูดจาจึงถูกอกถูกใจลูกค้าหลายคน และหลายครั้งก็มักจะเกินเลยไปถึงมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับลูกค้าด้วย อย่างเช่นชาญชายหนุ่มรูปหล่อที่เธอหมายปองแม้ว่าอีกฝ่ายจะมีลูกเมียอยู่แล้ว โนเนมให้เสียงภาษาไทย ความเชื่อเกี่ยวกับที่มาของกระสือนั้นมากมายหลากหลายกันไปหนึ่งในนั้นคือกระสือแต่เดิมเป็นหญิงที่บูชาไสยศาสตร์มนต์ดำแต่ทำผิดข้อห้ามจนกลายเป็นกระสือในที่สุด อย่างเช่นชาญชายหนุ่มรูปหล่อที่เธอหมายปองแม้ว่าอีกฝ่ายจะมีลูกเมียอยู่แล้ว ทว่าความลับก็ปกปิดได้ไม่นานเมื่อแตงภรรยาของชาญรู้เรื่องที่เขามีบ้านเล็กบ้านน้อยก็มาคุยกับน้อยถึงที่
น้อยหน้าไปโดนอะไรมา
เมื่อกี้พี่แตงมาหาน้อย
เธอคือน้อยใช่ไหมเธอกับชาญคงอิ่มความสุขจนล้นออกหูเลยสินะ คงนอนตะแคงไม่ได้แล้วล่ะ ฉันรู้หมดแล้วเรื่องระหว่างเธอกับชาญ ช่วยรับเงินนี่ แล้วก็เลิกกับเขาซะ
<laughs> ฮะ คิดว่าเงินแค่นี้มันจะพอเหรออีแก่ พี่ชายเขาได้เงินแต่ละเดือนมากกว่านี้ตั้งเยอะ
แกคิดว่าอยู่แบบหลบๆซ่อนๆแล้วจะมีความสุขได้ได้ยังไง ฉันต่างหากที่เป็นครอบครัวจริงๆของเขา วันไหนที่เขาเบื่อ เดี๋ยวเขาก็ไปหาคนอื่นใหม่ สุดท้ายก็ต้องกลับมาหาฉันกับโลกอยู่ดี
นี่ ที่ยังรั้งอยากจะให้เขาอยู่ต่อเพราะเด็กในท้องสินะ ทำไมไม่เอาออกสักทีล่ะ แล้วรีบๆแยกกันไปสักที เบื่อจะรอแย่แล้ว
เฮ้ยนางแพทย์สยา
แกกล้าดียังไงอีแก
แตงทำกับน้องถึงขนาดนี้เลยเหรอ
พี่ต้องเชื่อน้อยนะ อยู่ๆเขาก็เข้ามาแล้วก็ตบหน้าน้อยก่อนนะ
จ้าจ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการเอง
นั่นคือจุดแตกหักที่ทำให้ชาญตัดสินใจแยกกันอยู่กับแตงแล้วย้ายมาอยู่กินกับน้อยอย่างเปิดเผย ทั้งสองรักกันหวานชื่นทว่าในบ้านหลังนี้น้อยก็เก็บงำความลับเอาไว้ เธอจะห้ามไม่ให้เขาเข้าห้องที่เธอเรียกว่าห้องพระและทุกคืนหลังจากที่หญิงสาวกลับมาจากทำงานชาญจะเห็นเธอเข้าไปสวดมนต์ในห้องนั้นเสมอ
น้อยกลับมาแล้วเหรอ
และสิ่งที่อยู่หลังบานประตูนั้นคือเครื่องรางของขลังและโต๊ะประกอบพิธีของน้อย แท้จริงแล้วสิ่งที่ช่วยเสริมเสน่ห์ของเธอนอกจากรูปร่างหน้าตาก็คือคุณไสยที่มันบูชาอยู่ทุกวัน
เออเออ
น้อยนี่มันอะไร
อ๋อ อันนี้พวกของที่น้อยบูชาไว้ช่วยแบบพวกเรื่องการงานนะพี่
แม้จะเป็นคำโกหกข้างๆขู่ๆแต่ชาญก็ไม่ได้สงสัยอะไรและยังเชื่อว่าความรักที่ตนมีต่อหญิงผู้นี้เป็นของจริง จนกระทั่งวันที่ชาญต้องไปหาแตงที่บ้านเพื่อตกลงเรื่องหย่าร้าง เขาก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าภรรยาของตนมีความซูบผอมและดูหมองมน อีกทั้งมีแผลตามตัว
แตงเกิดอะไรขึ้น
ยังจะมีหน้ามาถามอีก
แล้วนี่ค่ำขนาดนี้แล้วยังไม่เปิดไฟเหรอ
อย่าเปิดนะ อย่าเปิด ฉันไม่อยากเห็นมัน
เห็นอะไร
แตงจึงเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่แยกกันอยู่ ทุกคืนเธอจะได้ยินเสียงคนวิ่งไปมาอยู่ในบ้านบ้างหรือได้ยินเสียงกระซิบฟังไม่ได้สับอยู่ที่ข้างหู หนักเข้าก็เห็นผีมายืนอยู่ในห้องหรือถูกผีอำ ญาติญาติต่างก็แนะนำแตงและพาเธอไปวัดหรือสำนักต่างๆให้พวกพระหรืออาจารย์ด้านไสยเวทที่มีวิชาช่วยปัดเป่าหลายคราวแต่ก็ไม่เป็นผล นานเข้าสิ่งลึกลับที่หลอกหลอนเธอไม่เว้นวันก็บั่นทอนสุขภาพจนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
พูดอะไรไร้สาระ
คุณนั่นแหละเพราะคุณเลือกไปอยู่กับนางนั่นฉันถึงได้ซวยอย่างเงี้ยฉันไปสำนักไหนทุกคนก็บอกว่าฉันโดนทำของแรงด้วย เพราะคนทำมันกะเอาฉันตาย
แล้วจะบอกว่าน้องเป็นคนทำของใส่หรือ
ยังไม่ทันที่แตงจะได้พูดอะไรจู่ๆเธอก็หวาดผวาเมื่อเห็นใบหน้าอันสยดสยองของหญิงสาวอยู่ด้านหลังของชายหนุ่ม
พี่ชานช่วยด้วย แตงปวดท้อง อย่าเข้ามานะ อย่านะ อย่าเอาเหล้าฉันไปนะ
แตงขวัญเสียและหวาดกลัวอย่างถึงที่สุดเธอลงไปนอนชักบนพื้นพร้อมโอดครวญด้วยความเจ็บปวดเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในท้อง ชาญที่เห็นว่าอีกฝ่ายท่าทางจะไม่สู้ดีก็อยากจะเข้าไปช่วยแต่ก็เหมือนกับมีอะไรรั้งเขาไว้จึงได้แต่ยืนมองแตงที่กำลังทรมานอย่างช้าๆมองดูเลือดและน้ำคร่ำไหลจากตัวหญิงสาวก่อนที่จู่ๆเธอก็สิ้นลมไปต่อหน้าต่อตาของชาญ
ไม่ ไม่
ชาญที่ตกใจสุดขีดก็รีบหนีออกมาจากบ้านเขาเชื่ออย่างสนิทใจแล้วว่าน้อยต้องอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดและด้วยฤทธิ์ของมนต์ดำที่น้อยยังคงทำใส่เขาอยู่ไม่เลิกราจึงได้ควบคุมเขาให้กลับไปหาน้อยอีกครั้ง2 วันต่อมาข่าวการตายของแตงก็เข้าหูญาติสนิทมิตรสหายของชาญ ชาญเองที่รู้ข่าวก็บอกกับน้อยว่าจะไปงานศพ2 วัน ทว่าแท้จริงชาญไปพบกับเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่รู้จักกับอาจารย์ไก่หมอผีที่มีชื่อในเรื่องของการแก้ของแทบทุกประเภท ครั้นเท้าของชายหนุ่มแตะที่สำนักหมอไก่ ก็ทักทันที เอ็งโชคดีนะของที่เขาทำน่ะถ้าเอ็งกลัวจนสติหลุดเนี่ยรับรองเอ็งได้เป็นบ้าหรือตามเมียเอ็งไปได้แน่เลย แต่เพราะดวงเอ็งน่ะยังแข็งไม่ถึงคาดและเขายังไว้ชีวิตเองเอ็งถึงได้รอดมาได้ถึงทุกวันนี้ ชาญอึ้งไปเพราะคำทักของหมอผีแม่นตรงกับสิ่งที่เขาประสบมา แล้วอาจารย์ช่วยเพื่อผมได้ไหมครับ เอ็งต้องอยู่ที่นี่สักพักข้าจะค่อยๆแก้ของไปทีละอย่างทีละอย่าง ชาญที่ไม่เห็นหนทางอื่นใดที่จะช่วยเขาได้แล้วจึงยอมเข้าพิธีแต่โดยดี ตลอด2 วันที่หมอไก่ทำพิธีแก้ของที่น้อยคนรักของเขาทำเอาไว้นั้นเต็มไปด้วยความทรมาน ตามตัวก็เหมือนมีอะไรไต่ไปมารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวตลอด ทางฝั่งของน้อยเองเธอก็ต้องทำพิธีต่อสู้กับคุณไสยของอาจารย์ไก่ที่มีพลังทัดเทียมกันแต่ด้วยเธอยังต้องรักษาไม่ให้ชาญตายด้วยสิ่งที่เธอทำจึงใช้พลังได้ไม่เต็มที่ อันบนดำคาถาใดที่มึงเสกมาสู่ชายผู้นี้ขอให้กลับไปหาตัวมึง อันความทรมานใดที่มึงทำไว้จงกลับไป จงรับกลับไป มากกว่าเป็นเท่าตัว หลังจากอาจารย์ไก่บอกว่าเขาได้ถอนคุณไสยที่ควบคุมตัวเขาไปจนหมดแล้ว ชาญก็ตั้งใจว่าเขาจะไม่อยู่กับน้อยอีกและหวังจะเอาเรื่องเธอจนถึงที่สุด ทว่าเมื่อกลับถึงบ้าน และเห็นน้อยที่แต่เดิมเคยสวยและมีเสน่ห์บัดนี้กลับดูหมองคล้ำและซูบผอมในชั่วข้ามคืน เขาถึงกับรู้สึกเวทนาหญิงสาวและคิดว่ากรรมใดที่มีต่อกันมาก็ควรจะตัดเสียอย่าคิดผูกจิตคิดอาฆาตแค้นต่อกันอีก
กลับบ้านมาเหนื่อยๆดื่มน้ำสักนิดเถอะนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่กินมาแล้ว
พี่ไม่รักน้อยแล้วใช่ไหมอ่ะนี่แอบไปหาผู้หญิงคนอื่นมาสินะ อีผู้ชายสารเลวมึงไม่รักกูแล้วใช่ไหม
น้อยนั่นแหละน้อยทำกับพี่แบบนี้ไงตลอดมาน้อยทำของใส่พี่ให้หลงรักแถมยังทำให้แตงต้องตายน้อยนั่นแหละที่ชั่วช้ายิ่งกว่าอะไร
เพราะน้อยรักพี่ น้อย โอ๊ย พี่ชายช่วยด้วยน้อยเจ็บคอเจ็บ เจ็บ เจ็บเหลือเกิน
และแล้วด้วยฤทธิ์ของคุณไสยมนต์ดำที่ย้อนกลับเข้าตัวประกอบกับคำสาปสาบานของหมอผีก็ทำให้น้อยเกิดอาการแปลกๆจนในที่สุดศีรษะและเครื่องในก็หลุดออกจากร่าง น้อยกลายเป็นผีกระสือที่ถูกสาปด้วยมนต์ดำ และต้องทุกข์ทรมานไม่สิ้นสุด ด้วยความโลภและความรัก
น้อยรักพี่นะ อย่าทิ้งน้อยไปนะ น้อยรักพี่นะ อย่าทิ้งน้อยไปนะ
ความสัมพันธ์ไม่ว่าจะกับใครก็ตามหากมีแต่การโกหกหลอกลวงหรือใช้วิธีอันมิชอบเพื่อเข้าหาอีกฝ่าย ย่อมไม่ทำให้ความสัมพันธ์ยั่งยืนเพราะท้ายที่สุดไม่ว่าจะปกปิดความลับหรือความผิดไว้มากเพียงใดเราก็รู้อยู่แก่ใจดี และต้องหวาดระแวงอยู่เรื่อยไป ว่าจะต้องรับผลกรรมของการกระทำของตัวเองเมื่อไหร่